หายอดทำาติเกิดขึ้นอันนั้นห้องว่าการทำงานของอัตตามีโตมีตนยึดกรรไว้เหตุการณ์ของโตตนหั่น แกงรุ่งตอนพวงเป็นซื้ออันเกิดขึ้นอย่างนั้นอุบบึงที่สังเวยเผอหันอนัตตาจอมโบยาวอำลงอำลืมวุ่นวางกว่าจอมสืบการปฏิปปาจอมปัญญาสมาธิที่หันเจอเป็นทุกข้าคหันเจอเป็นเป็นลูกลูก อันอ่ำวาไรกุมทิ้งมันอ่ำไรปัญญาสมาสังกปาเข้า,ขาวหาหันสภาวะอนัตตาอันอ่ำวาไลอํำกุมทิ้งไรนั่นสิปดว่างเสออัตตายึดไว,ว้วะเป็นเก่านั่นวะอํำใจเก้าเป็นอนัตตาอำมีเก่าเป็นอนัตตาใน ทุกข้าลงเกิดขึ้นอด้วอนั่นอย่าไปลืมมูลวางติดสัตติยจิตสิกเจอหูในอํากึดอําลือเซีเตือนหูไหวอยู่ลองจ็บแกนตุ้งตอดเนดซานคนไว้ไมกัดกวนแขงนักเหมาลองเจอพุ่งผิว วนลึกวนเหลือเจอไหนเธอหันอารมณ์ตีนานามเจอคู่เป็นตุกข่ายอยู่เลยเจออันยึดถือไว้เป็นเก่าเป็นตัวเก่านั้นปัญญาสมาดิที่ปัญญาหันถูกแมน่นเข้าถึงค้นหาเธอหันสภาวะอนัตตาอันอ่ำกุ้มทิ้งไรอัมจี้สั่งไลเลยเจออัตตา อันยึดไว้สิวนวางวาอัใจเ่าเป็นอนัตตาอัมวาไยโน่อัมมีเ่าเป็นอนัตตาในสิปวดวางกูซื้อกูอยางเธอเป็นอนัตตาอย่าไปกูอย่าไปยอมการอัตาอันสั่งเธอออกเธอขายเธอยายนั่น อ,อนกันสืบต่อการปฏิบัติกว่าตั้งนาจงการปุดวางอัตตาเพอเป็นอนัตตาค่ะ ย้าลู่ลู่ย้าเกิดขึ้นเป็นทุกขานานะวาโก้อำไลกุ้มทิ้งก้อำไลอุบปึงก้อำไลกวยกะหยาบนาตาย่อมพักวาอัมใจเขาอันมันยิงใจยิดไว,ว้วาเป็นเขายิงแค้นซิ่งยิงแค้นเป็นทุกข์านาน Family, นต่บางทเลยใจหนาวเยอข้าด้ยใจใจร้ายก็ข้าที่ใจร้าเลยใชใจน้ายเลยทำงานที่นี่แต่าีก็ท่าใจหนาวาดแทนกันถ้ามีเรื่องเกิดอ้ก็เข้ามาใจไม่เชื่อใไใครใครหาดูทำงานนั้น หาท้าหาลูกาทุกทุกท <c oughs> mm ุกอกาศแหนจ้กุกอากายแหนน่ยทกทุกไถ่าหนอ่เอามเทาไหร่ไปนเท่กับับาไฮมาว่าเอาไม่ด้กหาดเอการน้เป็นยาสารนีจุดขาดเจ็บจุกเือด้รอรสบายใจครับว่า ôi chân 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 อย่ายมสุ่มเสรอัตตาอันที่สังเธอสดโตการนางปฏิบัติ่องปัญญาสมาธิที่หันรูปกายยาอันจิบเกียนเลือดไม่เกิดขึ้นอยู่เธอหันเจออันหู้จมอยู่เลยเจอเวทนาอันหับชื้อเป็นทุกข,ข์าคันใจอยู่ตั้งเสิี่งตั้งหลายนั้นเอาปัญญาสมาสังกัปปะค้นหา พันกูจือกุอย่างต,ง,งตั้งเสียงตั้งหลงนั่นเป็นอันัตตาเป็นอันอัมวาไยอัมอุป,ปึงพองงามไรอัมจี้สั่งในนั่นสิเขาแก้ขุดออกเจออันหันพิษยิดพิษไว้ว่าเป็นเกาเป็นโตเกามนี่เกาอันทีดเธอเฮาเป็นตุกขา่ขา,า,ขายอยู่นั้น อย่าปัญยอมกันว้วยเจอคัตฐานสิตังมันวุ่นว้างว่าอ่ำใจเขาอ่ำมีเขาเป็นอนัตตาปล่อยวางลุ่งกุ้อกูอย่างเธอเป็นอนัตตาสิสุดก่อกว่าการนั่งปฏิบัทิโตถึงตีสุดยามย้าตุก อันเป็นอยู่กูซื้อกูอย่างอย่าเธอข้างคำไว้ดีเหูปล่อยวางลงถอดถอนทางลังเจอเธอเจงทราซื้ออันเป็นอยู่เลยสภาวาน,นามเจอทีหูเป็นตุ่ายอยู่ตึกยืดไว้นักนายอยู่นั้นเอาการวุ่นว้างอันว่า อําใจเขาว่ามันอําไรอําใจของเขาในสิปูดปล่อยวางอัตตาเหอเป็นอนอัตตาเปิดด้วยจอมดีใจหูนั่นค่ะน้องจงมันมีสภาวะไาลา่การอัตตาอันคล้องคันใจไว้อยู่อันเป็นตุกขาถึงใจถึงคออยู่อันวุ่นลึกอยู่ อันพุ่งดิวอยู่อันกูอยู่อันวุ่นรุ่นรือเป็นเริงเป็นเล่าอยู่หรือลงเจ้ออันเป็นอยู่และสภาวะอันมั่นอ่ำลืออ่ำเศร้ากุ้มทิ้งอ่ำไรเจ้อนั้นเอาปัญญาสมาดิทิหันลงอันเป็นตุกข์าสิเอาปัญญาสมาสังกัปปะเข้ากว่าพูดปล่อยวางทุค่าลงของอัตานั้น ยนยอมโยมขืดยอยมออกยอนยอมลงอันที่เธอยินดียินหายเจอนั้นอารมณ์ชื่ออันถึงใจถึง้อไหวตีมันยึดไหวตีมันเป็นตุกขานั่นเธอวุ่นว่า,วางถอดถอนออกตีเจอหู้นั่นเธอมันออกเซ็งเียงก่อน ลองเจออันเป็นตข้คาเลลงย้อนถึงเจลายลายอย่างอันเกิดขึ้นมาจอมการปฏิปัื้อนั่นหาหันปุดวางย้าเสียก่อนมื่นตาลอยลอยขาในเป็นการปฏิปัติธรรมคุนหายศดนรรมอันเกิดขึ้นตีตูตีเจออันนั้นคุนหาลายการ อันอัตตาเหตสังมีตัมีตนยึดถือไว้มัดหมายไว้การคองเป็นตัวเป็นตัวนั่นสิปุดวางล่างออกเตออัตตาอันเป็นเหตุเงาหากักจ้องตุกขาลงนั้น

จ้อนมือดีกันคือมวยนั้นเป็นผาขึ้นมวยผ่ามวยผู้เพราะจ้าไปผู้นี่มันเลยนะะใ่ผู้จักเกิดนะอันขึ้นอันมวยเจ้านนั่นห้องว่ารุกกว่ายอดถาอันผู้จักอันขึ้นอันมวยนั่นพ้องว่าวิญญาณมโนวิญาณมีใจผู้อันทับอันขึ้นอันมวยนั้นทำเป็นช่างเป็นเวรนาท่านถามตู่นั่นเลยเต้ใจเตียนใจผู้คือขึ้นมวยนั่นเอาชางด้วยสมาที่สมรที่มาแล้วนะ รับตายจุ้ยใส่ที่เจออูนคือคืนมวยเพราะแต่หันอันคืนคืนมวยนี่ทำเอาสมาธิแก่ป้าว่าหน่าโอ้อานนต์่างมือเปล่งพังงำเลยหนอสิของเก่าอานนต์างอานนต์อันว่วนเหี้ออันตุ้ยให้มันคืนกันว่วนลายลายอันตุ้ยก่อนเลยจุ้ยอยู่เนี่ยนว่วนก่อนเลยธรรมาที่ที่สมาธิแก่ป้าทำจองอันนนั้มันปิดจางกว่านิบัติขึ้นมาขาขึ้นข้ามนี่เจ้า คืนๆแบบยอดทานขาอันมาเป็นอัตตาเป็นเก่านั่นอัตตาอันมาเนี่ยเพราะว่าขานั่นมีขึ้นน so, um, oh, oh, uh, ั่นก่นมีเพราะอัตตาอันนี้ก็ขึนนมีให้ปองใจว่าอ๋ออัตตาน๋อเป็นความเก่าอัตตาอัตตาึ้นก็ขึ้นอันวัวหนังในห้องวัดสมาธิกับป้าอันจำพันธ์ที่เฉพระอันึ้นคืนหนึ่นั่นอันนั้นมาสมานทที่เพราะว่าเจ้าได้ทําช่องตูในอำเภออำนาเนี่ยมาโขนี่ป่านเกิดดึง